กายหายไข้ใจหายทุกข์อีกตอนหนึ่งนะครับตอนที่เก้าแล้วนะครับ จิตที่เฝ้าดูเฉยนี้คือจิตที่มีอุเบกขาเป็นกลางไม่เกาะเกี่ยวสิ่งใดเพราะไม่ต้องกังวลถึงงานที่ทำ เหมือนอย่างคนขับรถที่ว่าเมื่อกี้นี้เขาเพียรพยายามในตอนแรกคือเร่งเครื่องจับโน่นดึงนี่เหยียบนั่น แต่เมื่อเครื่องเดินไปเรียบร้อยแล้ว เข้าที่รถวิ่งเข้าทางได้ความเร็วที่ต้องการดีแล้วก็ปล่อยจากนั้น ก็เพียงนั่งมองดูเฉยสบายคอยคุมอยู่ และทำอะไรๆไปตามจังหวะของมันเท่านั้น ตอนนี้จะคุยจะพูดอะไรกับใครก็ยังได้ ถ้าทำได้อย่างนี้จิตที่เดินไปในแนวทางของการใช้ปัญญาก็จะเจริญปัญญา เกิดความรู้เข้าใจเพิ่มพูนเป็นปัญญายิ่งขึ้น ไป ยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าเดินไปในทางการทำกิจเพื่อโพธิ ก็จะบรรลุโพธิคือการตรัสรู้ เป็นอันว่า จุดเริ่มต้นที่สำคัญคือต้องมีสติ สตินั้นก็นำมาใช้ประโยชน์ดังที่กล่าวแล้ว ให้มันส่งต่อกันไปตามลำดับเป็นธรรมที่หนุนเนื่องกัน เจ็ดประการ ถ้าทำได้เช่นนี้ก็เป็นประโยชน์ ช่วยให้บรรลุถึงจุดหมาย ไม่ว่าจะเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นหรือจะใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน แม้แต่ถ้าใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันถูกต้องก็เป็นการปฏิบัติ เพื่อความหลุดพ้นไปในตัวนั่นเอง เพราะการปฏิบัติที่ว่าเพื่อความหลุดพ้นนั้นก็คือการที่สามารถทำจิตใจของตนเองให้ปลอดโปร่งผ่องใสด้วยสติปัญญานั่นเอง จะเป็นเครื่องช่วยในทางจิตใจของแต่ละท่านทุกๆคนทำให้เกิดความโล่งเบาเป็นอิสระ อาตมาภาพแสดงธรรมเรื่องโพชฌงค์มานี้ก็พูดก็ได้พูดไปตามหลักให้ความหมายของแต่ละข้อและความสัมพันธ์กัน แต่สิ่งสำคัญอยู่ที่ว่าเราจะนำมาใช้ประโยชน์อย่างไรในกรณี แต่ละกรณีอันนี้เป็นเพียงการพูดให้เห็นแนวกว้างๆเท่านั้น จะให้ชัดเจนได้ก็ต่อเมื่อเรานำไปใช้ในเหตุการณ์ แต่ละเหตุการณ์ ในแต่ละเรื่อง ว่าจะใช้อย่างไรให้เห็นประจักษ์แก่ตนเอง เมื่อได้เห็นประโยชน์ประจักษ์ขึ้นมาครั้งหนึ่ง เราก็จะมีความชัดเจนขึ้น และนำไปใช้ได้ผลดียิ่งๆขึ้นต่อไป โอกาสนี้อาตมาภาพถือว่าเป็นการเริ่มพูดหรือเป็นการบอกแนวทาง ให้หลักการไว้เป็นความเข้าใจทั่วไปเกี่ยวกับเรื่องโพชฌงค์ก็พอสมควรแก่เวลา ขอส่งเสริมกำลังใจโยม ขอให้โยมเจริญด้วยหลักธรรมเหล่านี้ เริ่มต้นด้วยสติเป็นต้นไป โดยเฉพาะข้อที่อยากให้มีมากๆคือ ปิติความอิ่มใจ จะได้ช่วยเป็นอาหารใจคือนอกจากมีอาหารทางกายเป็นภักษา แล้วก็ขอให้มีปิติเป็นภักษาด้วย คือมีปิติเป็นอาหารใจ เป็นเครื่องส่งเสริมให้มีความสุข เมื่อมีความสุขกายแล้วมีความสุขใจด้วยก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีความสุขโดยสมบูรณ์ มีความสุขพร้อมทั้งสองด้านคือด้านกายและด้านใจ มีทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจจิตใจ หลักธรรมที่อาตมาภาพนำมาชี้แจงเหล่านี้หากว่าได้นำไปใช้ก็จะเป็นพรอันประเสริฐที่เกิดขึ้นกับจิตใจของโยมแต่ละท่าน อาตมาภาพขอให้ทุกท่านได้รับประโยชน์ในหลักการชุดนี้โดยทั่วกันโพชฌงคปริต โพชฌงค์เจ็ดประการคือสติสัมโพชฌงค์ธรรมวิจัยวิจัยสัมโพชฌงค์วิริยะสัมโพชฌงค์ปิติสัมโพชฌงค์ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์สมาธิสัมโพชฌงค์อุเบกขาสัมโพชฌงค์เหล่านี้ อันพระมุนีเจ้าผู้เห็นธรรมทั้งสิ้นตรัสไว้ชอบแล้ว อันบุคคลมาเจริญทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อนิพพานและเพื่อความตรัสรู้ด้วยคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ สมัยหนึ่งพระโลกนาถเจ้าทอดพระเนตรพระโมคคัลลานะ และพระมหากัสสปะอาพาธได้รับทุกขเวทนาแล้ว ทรงแสดงโพชฌงค์เจ็ดประการท่านทั้งสองชื่นชมภาษิตนั้น หายโรคในขณะนั้น ด้วยคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ สมัยหนึ่งพระโลกนาถทอดพระเห็นพระโมคคัลลานะและพระมหากัสสปะอาพาธได้รับทุกขเวทนา แล้วทรงแสดงโพชฌงค์เจ็ดประการท่านทั้งสองชื่นชมสุภาษิต และหายจากโรคด้วยความสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ เมื่อครั้งเมื่อพระธรรมราชา อันความประชวรเบียดเบียนแล้ว รับสั่งให้พระจุนทะเถระ แสดงโพชฌงค์นั้นโดยเอื้อเฟื้อ ก็ทรงบันเทิงพระทัย หายประชวรโดยพลันด้วยคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ ก็อาพาธทั้งหลายนั้นอันมหา ฤาษีทั้งสามองค์ ละได้แล้วถึง แล้วไม่เกิดเป็นธรรมดาดุจกิเลสอันมัก กำจัดแล้วด้วยคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ เพิ่มพลังแห่งชีวิต คณะญาติโยมมิตร ญาติมิตรมีศรัทธามาทำบุญในวันนี้ โดยปรารภโอกาสมงคลครบรอบวันเกิด ทั้งสี่ ทั้งสี่ท่านมาร่วมทำบุญด้วยกันโดยตรงกับวันเกิดบ้างเนื่องในวันเกิดบ้างนับว่าเป็นความพร้อมเพรียงกัน ซึ่งทางพระเรียกว่าสามัคคี เริ่มต้นดีด้วยสามัคคีในบุญกุศล ความพร้อมเพรียงกันในวันนี้มีหลายแง่ พร้อมเพรียงในแง่หนึ่งพร้อมเพรียงในแง่ที่มี วันเกิดใกล้ๆกันเรียกว่าร่วมกัน ในแง่วันเกิดสองพร้อมเพรียงในแง่ของจิตใจคือ ทุกท่านมีจิตใจที่จะทำบุญทำกุศล โดยมีบุญกุศลเป็นศูนย์กลางเป็นที่รวมใจ สามพร้อมเพรียงในแง่ว่าทุกท่านเป็นญาติโยมที่ได้อุปถัมภ์บำรุงวัดนี้มา แม้กระทั่งบวชที่นี่พูดง่ายๆก็เป็นโยมวัดนั่นเอง รวมแล้วก็มีความหมายว่า ทุกท่านได้ร่วมกันในความสามัคคีพร้อมเพรียงกันทุกด้าน ทุกด้านที่ว่ามานั้น ความพร้อมเพรียงสามัคคีนี้เป็นธรรมสำคัญที่ทั้งทำให้เกิดกำลัง และทำให้มีบรรยากาศแห่งความสุข เมื่อคนเรามีใจพร้อมเพรียงกันดีก็คือมีมิตรไมตรีมีเมตตา จิตใจก็มีความสุขและบรรยากาศก็ดีไปตาม นอกจากตัวเจ้าของวันเกิดเองแล้วยังมีญาติมิตรหลายท่านรวมทั้งทำบุญด้วย ก็ถือว่ามีความสามัคคีพร้อมเพรียงกันทั้งสิ้น นอกจากพร้อมเพรียงกันทางใจแล้วยังมาพร้อมเพรียงกันทางกายด้วย ใจนั้นพร้อมเพรียงกันด้วยบุญกุศล ส่วนกายก็พร้อมเพรียงกัน ด้วยการมาร่วมพิธี มาชุมนุมนั่งอยู่ด้วยกันเมื่อบรรยากาศและกิจกรรม เป็นบุญเป็นกุศลเป็นการเริ่มต้นที่ดีอย่างนี้ ก็เป็นเครื่องส่งเสริมชีวิตโดยเป็นเครื่องปรุงแต่งที่ดี หรือเป็นปัจจัย อันดีที่จะส่งเสริมให้ชีวิตเจริญงอกงามยิ่งขึ้นไป อายุ หกสิบ ปี นี้ถือว่าเป็นปีที่สำคัญ และนิยมกันว่าเป็น กาลพิเศษคือพิเศษทั้งในแง่ของการครบรอบใหญ่ ถึงห้ารอบและในแง่ ของผู้ทำงานราชการ ก็เป็นวาระเกษียณอายุราชการ วันเกิดครบ ห้ารอบเป็นเรื่องเกี่ยวกับอายุที่สำคัญ แล้วว่าที่จริงทุกท่านที่เป็นเจ้าของวันเกิดมาทำบุญวันนี้ก็มีอายุใกล้ๆกัน คือมีอายุอยู่ในช่วง หกสิบ ปี ถ้ารู้เข้าใจก็อยากให้อายุมาก อายุในช่วง หกสิบ ปีเป็นการ เวลาสำคัญที่ชีวิตก้าวเดินหน้ามา เราพูดกันว่าชักจะมีอายุมากแล้วที่จริงเลยนั้น คำว่าอายุมาก ในภาษาพระนี้ดี แต่ ในภาษาไทยเราอยากจะ ให้อายุน้อย ในภาษาพระ กลับกันถ้าอายุน้อยไม่ดี อายุมากจึงจะดี ทำไมจึงว่าอย่างนั้น ก็ขอให้ดูคำ ให้พรพระ ว่าอายุวันโนสุขังพลัง ซึ่งเริ่มมีอายุบอกว่า ให้มีทุกอย่างมากๆ มีความสุขมากๆ มีกำลังมากๆ มีวรรณะ ก็มาก และก็ต้องมีอายุมากด้วย ที่ว่าให้พรอายุวันโนสุขังพลังก็คือ บอกว่ามีอายุมากๆ มีวรรณะมากๆ คือ สวยงามมีสง่าราศีมาก มีสุขมาก และมีพละกำลังมาก แล้วทำไมเราไม่ชอบล่ะ อายุมากๆ เราน่าจะชอบ ทำไมว่าอายุมากก็ดี ก็ต้องมาดูคำแปลก่อนว่าอายุ แปลว่าอะไร อายุในภาษาพระนั้น มีความหมายที่ดีมาก ญาติโยมต้องเข้าใจ อายุนี้ก็ถ้าพูดเป็นภาษาไทยง่ายๆ ก็แปลว่าพลังหล่อเลี้ยงชีวิต หรือปัจจัยส่งเสริม ที่จะหล่อเลี้ยงให้ชีวิตมีความเข้มแข็งและ ดำรงอยู่ได้ดีอย่างมั่นคง เพราะฉะนั้น อายุยิ่งมากก็ยิ่งดีไม่ได้ หมายความว่าเป็นช่วงเวลาของการอยู่ ว่าอยู่มานาน แต่ หมายถึงขณะนี้เรามีอายุมากก็คือมีพลังชีวิตมาก แสดงว่าเราต้องแข็งแรงเราจึงมีอายุมาก เพราะฉะนั้นทุกคนในขณะ นี้แหละ สามารถจะมีอายุน้อยหรืออายุมากได้ทุกคน ภาษาที่เรียกในคนที่เรียก ในภาษาไทยว่าอายุมากก็ อาจจะมีอายุชีวิตน้อย คือมีพลังชีวิตน้อยนั่นเอง แต่เด็กที่เราเรียกอายุน้อยก็อาจจะมีอายุมาก หมายความว่าเขามีพลังชีวิต เข้มแข็งและมีปัจจัยเครื่องหล่อเลี้ยงชีวิตอย่างดี เพราะฉะนั้น ในภาษาพระความหมายของการมีอายุน้อยและอายุมากจึงไม่เหมือน ในภาษาไทย เป็นอันว่าในที่นี้เราจะพูดตาม ภาษา ภาษาพระว่าอายุมากดี แสดงว่า ชีวิตเข้มแข็งเมื่อ อายุมีความหมายอย่างนี้แล้ว เราก็ต้องพยายามส่งเสริมอายุ เพราะฉะนั้น ท่านจึงสอนปฏิบัติคือธรรมะที่จะทำให้เรามีอายุมาก คือมีพลังชีวิตเข้มแข็ง ถ้าพูดเป็นภาษาไทยว่าอายุมากก็อาจจะรู้สึก ขัดหู ก็เปลี่ยนเสียใหม่ว่ามีพลังอายุหรือมี พลังชีวิตเข้มแข็ง หาคำตอบให้ได้ว่าพลัง ชีวิตอยู่ที่ไหน การที่จะมีพลัง อายุเข้มแข็งทำได้อย่างไร ก็ต้องมีวิธีปฏิบัติและวิธีทำก็มีหลายอย่าง หลักอย่างหนึ่งทางพระบอกว่าจะทำให้มีอายุยืน การที่จะมีอายุยืน ก็เพราะมีพลังชีวิตเข้มแข็งเริ่มด้วยหนึ่ง มีความใฝ่ปรารถนา หมายถึงความใฝ่ปรารถนาที่จะทำอะไรที่ดีงาม คนเรานั้นชีวิตจะมีพลังที่เข้มแข็งได้ ต้องมีความใฝ่ปรารถนาที่จะทำอะไรบางอย่าง ถ้าเรามีความใฝ่ปรารถนาที่จะทำอะไรที่ดีงาม หรือคิดว่าสิ่งที่ นี้ดีงามเราจะต้องทำ ฉันจะต้อง อยู่ทำสิ่งนี้ให้ได้ ความใฝ่ปรารถนานี้จะทำให้ชีวิตเข้มแข็ง ขึ้นมาทันที พลังชีวิตจะให้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น ในสมัยโบราณเขาจึงมีวิธีคล้าย เป็นอุบายให้คนแก่หรือท่านผู้ เฒ่าชรามีอะไรสักอย่างที่มุ่งหมายไว้ในใจว่า อยากจะทำนั่นทำนี่ และมักไปทำที่บุญกุศล อย่างเช่นในสมัยก่อนยังมีพระพุทธรูป มากเหมือนในสมัยนี้ ยังไม่มีพุทธรูปมากเหมือนสมัยนี้ ท่านมักจะบอกว่าต้องสร้างพระ แล้วใจก็ไปคิดอยู่กับความปรารถนาที่จะสร้างพระนั้น ญาติโยมอาจคิดว่าทำอะไรที่ดีดีงามงาม แม้แต่เกี่ยวกับลูกหลานก็จะทำให้เขามีความเจริญก้าวหน้าทำอย่างนั้นอย่างนี้ให้ได้ ใจที่ปรารถนาสิ่งที่ดีงามนั้นจะทำให้มีชีวิตพลังขึ้นมาทันที นี่เป็นตัวหนึ่งที่เรียกว่าฉันทะคือความใฝ่ปรารถนาที่จะทำอะไรสักอย่างที่ดีงาม ซึ่งควรจะมีความเข้มแข็งจริงจังจนกระทั่งว่าถ้านึกว่าสิ่งนั้นดีงามควรจะทำ แท้ๆอาจจะบอกกับใจของตนเองว่าถ้างานนี้ยังไม่เสร็จฉันตายไม่ได้ ต้องให้แรงอย่างนั้น ถ้ามีใจปรารถนาจะทำอะไรที่ดีงามแรงกล้า แล้วมันจะเป็นพลังที่ใหญ่ เป็นที่หนึ่ง เป็นตัวปรุงแต่งชีวิตเรียกว่าอายุสังขาร เหมือนอย่างพระพุทธเจ้าแม้จะทรงพระชรา เมื่อ ยังทรงมีอะไรที่จะทำ เช่นว่าทรงมีพระประสงค์จะบำเพ็ญพุทธกิจ ก็จะดำรงพระชนอยู่ต่อไป ตอนที่ปลงอายุสังขารคือทรง ก็คือทรงวางแล้วไม่ปรุงแต่งอายุต่อไปแล้ว อายุสังขารแปลว่าเครื่องปรุงแต่งอายุคือหาเครื่องช่วย มาทำให้อายุมีพลังเข้มแข็งต่อไป ว่าฉันจะทำโน่นทำนี่ อยู่ถ้าอย่างนี้ล่ะก็อยู่ ได้ต่อไป ข้อที่หนึ่งที่สำคัญแค่ไหน ขอให้ดูเถิดพระเจ้าตอบพอตอบตกลงพุทธศาสนามั่นคงพอแล้ว พุทธบริษัทสี่เข้มแข็งพอแล้วรับภามอบภาระได้แล้วพระองค์ก็ทรงปลงอายุสังขาร ในภาษาไทยใช้คำว่าปลงอายุ พระชนมายุสังขาร พอว่าแล้วพระองค์ก็ทรงประกาศว่า จะปรินิพพานเมื่อนั้นเมื่อนี้ หลักข้อนี้ใช้ได้กับทุกคนข้อที่หนึ่งคือ ต้องมีใจใฝ่ปรารถนาที่จะทำอะไรที่ดีงาม แล้วตั้งมั่นไว้มอง ให้ชัดว่าอันนี้ดีแน่และ คิดจะทำจริงๆ พอจับแกนอายุได้ก็พัฒนาต่อไปให้ครบชุด สอง มีความเพียรมุ่งหน้าก้าวไป พอมีใจใฝ่ปรารถนาสิ่งจะทำสิ่งที่ดีงามนั้นแล้ว ก็มุ่ง หน้าหรือมุ่ง ที่จุดเดียวนั้นเดินหน้าต่อไปในการ เพียรพยายามทำสิ่งนั้นให้สำเร็จทำให้ยิ่งมีพลัง แรงมากขึ้นความเพียรพยายามมุ่ง หน้าก้าวไปนี้เป็นพลังที่สำคัญที่จะไปประสานสอด รับกับข้อที่สาม สาม มีใจแน่วอยู่กับสิ่งที่อยากทำนั้นเมื่อ แน่ว แล้วก็จดจ่อ จนอาจจะถึงขั้นที่เรียกว่าอุทิศตัวอุทิศใจให้ คนแก่หรือคนที่มีอายุมากนั้น ถ้าไม่มีอะไรทำ หนึ่ง มักจะนั่งถึง นึกถึงความหลังหรือเรื่องเก่า สอง ระกระทบอารมณ์ต่างๆ ลูกหลานทำโน่นทำนี่ถูกหูถูกตาบ้าง ขัดหูขัดตาบ้าง ก็มักเก็บมาเป็นอารมณ์ ทีนี้ก็บ่นเรื่อยไป ใจคอก็อาจจะเศร้าหมอง แต่ถ้ามีอะไรชัดเจนที่จะทำ ใจก็ไปอยู่ที่นั่น คราวนี้ไม่ว่าจะมีอะไร เข้ามา หรือมีอารมณ์มากระทบก็ไม่รับ หรือเข้ามาเดี๋ยวเดียวก็ผ่านหมด ทีนี้ก็สบาย เพราะใจไปอยู่กับบุญกุศลหรือความดีที่จะทำ นี้คือข้อได้ข้อสามแล้ว ใจแน่วแน่วตัดอารมณ์กระทบออกไปหมดเลย คนที่ เรียกกันว่าสูงอายุมักจะมีปัญหานี้คือ รับอารมณ์กระทบที่ เข้ามาทางตาทางหู จากลูกหลานหรือคนใกล้เคียงนั้นแหละ แต่ทำได้อย่างที่ ว่ามาข้อสามนี้ ก็สบายตัดทุกข์ตัดกังวลตัดเรื่องหงุดหงิดไปหมด สี่ มีการคิดพิจารณาใช้ปัญญา เมื่อมีอะไรที่จะต้องทำแล้ว ใจก็อยู่ที่นั่น คราวนี้ก็คิดจะทำอย่างไร มันก็บกพร่องตรงไหน จะแก้ไขอย่างไร จะทำให้ดีได้อย่างไร ก็วางแผน คิดด้วยปัญญา ตอนนี้คิดเชิงปัญญา ไม่คิดเชิงอารมณ์แล้ว เรียกว่าไม่คิดแบบ ปรุงแต่ง คิดด้วยปัญญา คิดหาเหตุหาผล คิดวางแผน คิดแก้ไข คิดปรับปรุง โดยใช้ปัญญาพิจารณา สมองก็ไม่ฝ่อ เพราะ ความคิดเดินอยู่เรื่อย สี่ข้อนี้แหละพุทธเจ้าตรัสไว้แล้ว บางทีเราไม่ได้คิดว่าทำสี่ข้อนี้จะทำให้อายุยืน เพราะไม่รู้จัก ว่ามันเป็นเครื่องปรุงแต่งชีวิตหรือปรุงแต่งอายุที่เรียกว่าอายุสังขาร พุทธเจ้าจึงตรัสว่ามี ถ้ามีธรรมสี่ประการนี้อยู่ไปได้จน อายุไขเลย หมายความว่าอายุไขของคนเราในช่วงแต่ละยุคยุคนั้น สั้นยาวไม่เท่ากัน ยุคนี้ถือว่าอายุไขร้อยปี เราก็อยู่ไปได้ร้อยปี ถ้าวางใจจัดการชีวิตให้ถูกต้องแล้วก็วางไว้ให้ดี ก็อยู่ได้ทำสี่ประการนี้พระเจ้า ตรัสเรียกว่าอิทธิบาทสี่ที่นี้ก็บอกภาษาพระให้คือ หนึ่ง ฉันทะความใฝ่ปรารถนาที่จะทำ คืออยากจะทำนั่นเอง เป็นจุดเริ่มต้น ต้องมีอะไรที่อยากจะทำที่ดีงามและชัดเจน สอง วิริยะความตั้งใจมีความเข้มแข็งแกล้วกล้ามุ่งมั่น น่าพยายามทำไป สาม จิตตะความมีใจแน่ว จดจ่ออุทิศต่อสิ่ง นั้น สี่ วิมังสาการไตร่ตรองพิจารณาใช้ปัญญาใคร่ครวญใน การที่จะปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้นจนกว่าจะสมบูรณ์ สี่ข้อนี้เป็นหลักความจริงตามธรรมดาของธรรมชาติ ถ้าญาติโยมที่สูงอายุ นำไปใช้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากและ รับรองผลได้ดี มาก วันนี้ขอยกหลักธรรมนี้ขึ้นมา แม้แต่ลูกหลานหรือท่านที่ยังไม่สูงวัยก็ใช้ประโยชน์ได้ และควรเอาไปช่วยผู้สูงอายุคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายด้วย แม้เพียงแค่ข้อที่ให้ใจแน่วอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เป็นกุศล เช่นระลึกถึงสิ่งที่ทำไปแล้วว่าท่านที่ ได้ทำบุญทำกุศลทำความดีอะไรไว้ ลูกหลานก็คอยยกเอาเรื่องนี้ขึ้นมาพูดทำให้ใจของปู่ย่าตายาย อยู่กับสิ่งนั้นที่ดีงามไม่ให้ใจ ท่านไปอยู่กับเรื่องที่วุ่นวายเดือดร้อนขุ่นมัวเศร้าหมอง ส่วนอะไรที่ทำให้ใจขุ่นมัวเศร้าหมอง พอมันเกิดจะเกิดขึ้นเราก็ใช้สติกัน ออกไปหมดเลย แล้วก็หยุดสติ เป็นตัวจับเหมือนเป็นนายประตู พอมีอะไรที่ไม่ถูกต้องไม่ดีไม่งาม เราจะให้ตัวไหนเข้ามา ตัวไหนเข้าตัวไหนไม่เข้า เราก็ใช้สติตัวนั้น และจัดการ พอตัวไหนเข้ามาสติก็เจอ สติก็เจอก่อน เพราะ เป็นนายประตูตัวนี้ไม่ดีก็กันออกไปเลย ไม่ให้เข้ามาสู่จิตใจ ส่วนอันไหนที่ดีทำให้จิตใจดีงาม เบิกบานผ่องใสก็เอาเข้ามา สติเปิดก็เปิดรับอย่างนี้ก็สบาย ชีวิตก็จะมีความสุข ความเจริญงอกงาม เมื่ออายุคืบหน้าเราก็เติม พลังอายุไปด้วย วันเกิดเป็นวันที่เราเริ่มต้น วันเกิดคือวันเริ่มต้นของชีวิตและ ในแต่ละปีถือว่า เป็นการเริ่มต้นในรอบอายุของปีนั้นๆ ที่สำคัญก็คือให้นำคติและความหมายของ การเกิดขึ้นมาใช้ประโยชน์ว่าการเกิดของชีวิต ที่เราเรียกกันว่าเกิด เมื่อนั้นปีนั้น อย่างนี้เป็นการเกิดครั้งเดียวของชีวิต แต่ที่จริงนั้นถ้าว่าว่าทางธรรมแล้ว การเกิดมีอยู่ทุกเวลา และเราก็เกิดอยู่ตลอดเวลาทั้งร่างกายของเราและจิตใจของเรา หรือทางรูปธรรมและนามธรรมหมด ทั้งชีวิตนี้เกิดอยู่ทุกขณะ ในทางร่างกายเราก็มีเซลล์เก่าและเซลล์ใหม่ มันเกิดขึ้นต่อกันแทบกันอยู่ตลอดเวลา ทางจิตใจนี้ทุกขณะก็มีความเกิด ทั้งเกิดดีและเกิดไม่ดี เมื่อเกิดโกรธขึ้นมาที่เรียกว่าเกิดความโกรธ ก็เป็นการเกิดไม่ดี ถ้าเกิดความอิ่มใจขึ้นมาเป็นเกิดดี เกิดความเมตตาขึ้นมา เกิดไม่มีไมตรี เกิดศรัทธา เรียกว่าเกิดกุศล เกิดเยอะแยะไปหมดในใจของเรามีการเกิดตลอดเวลาเรียกว่าเกิด เรียกง่ายๆว่าเกิดกุศลและเกิดอกุศล เมื่อในเมื่อการเกิดโดยทั่วไปมีสองอย่างนี้ เราจะเกิดแบบไหนเราก็ต้องเลือกเกิดกุศลและทำใจให้มีการเกิดที่ดีตลอดเวลา เพราะฉะนั้นวันเกิดจึงมีความหมาย ที่โยงมาใช้ปฏิบัติได้คือทำให้เกิดทำให้มีการเกิดของกุศล ถ้าทำใจของเราให้เกิดกุศลได้ทุกเวลา แล้วชีวิตก็เจริญงอกงาม เพราะการที่มีชีวิตของเราเจริญงอกงามมานี้ไม่ใช่ว่าเกิดครั้งเดียวในวันเกิดในชีวิตเท่านั้น แต่มันต้องมีการเกิดทุกขณะ ต่อจากนั้นชีวิตจึงเจริญงอกงาม เติบโตขึ้นมาได้ กุศลคือความดีงามต่างๆ เริ่มต้นขึ้นในใจ เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วมันก็เข้าสู่ความคิด และออกมาสู่การพูดการทำ แล้วก็เจริญงอกงามต่อไป การที่มันเจริญงอกงามก็คือเกิดบ่อยๆ เช่นให้ศรัทธาเกิดบ่อยๆ หรือเมตตาเกิดบ่อยๆ ต่อมาศรัทธาหรือเมตตานั้นทำให้เกิดขึ้นบ่อยๆ ก็เจริญงอกงามแผ่พูนยิ่งๆขึ้นไป ก็ไลฟ์สดมา ยี่สิบเจ็ด นาทีแล้วนะ ก็ขอไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ